วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ เป็นวันที่ท้องฟ้าแบบผมจำได้เลยว่าเป็นวันที่ท้องฟ้าใสมาก เท่าที่จำได้น่าจะเป็นวันอังคารหรือไงเนี่ย เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสมากครับ เดือนกันยายนครับ โดยปกติแล้วผมจะออกจากบ้านพักนะครับ เพื่อจะเดินทางมาที่ทำงานที่ตึก World Trade เนี่ย ผมจะออกจากบ้านเนี่ย แปดโมงสิบนาที ทุกวันนะครับ วันนั้นเนี่ยมันนึกยังไงก็ไม่ทราบ ระหว่างที่ผมนั่งดูลูกก็ แต่งตัวเตรียมจะไปโรงเรียนนะครับ พอแปดโมงตรงปั๊บเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ผมต้องไปต้องออกจากบ้านแล้วนะครับ ก็นั่งรถไฟ ใต้ดินไปนะครับ ที่ลอดใต้แม่น้ำฮัดสันไป แล้วก็ไปโผล่ใต้ตึก World Trade นะครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไป ก็ขึ้นไปทำงานตามปกติ
ความทรงจำในเช้าวันอากาศดีของวันทำงานเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ยังคงชัดเจนสำหรับกิตตินันท์ยิ่งเจริญ หนึ่งในคนไทยไม่กี่คนที่อยู่ภายในอาคาร World Trade Center ขณะเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารพุ่งชนในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน คริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง วันนั้นกิตตินันท์เดินทางถึงที่ทำงานบนชั้น สามสิบเจ็ด ราว แปดนาฬิกาสามสิบนาที เช้ากว่าทุกวัน ก่อนที่อีกไม่นานนักจะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ผิดปกติ
พอใกล้ถึงโต๊ะทำงานเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า พื้นที่เราเหยียบอยู่มันมันมัน มันโยกอะนะครับมันมันมันคือแก้วกาแฟเนี่ยมันกระเพื่อมเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรเลย ก็เลยเข้าใจว่ามันต้องเป็นแผ่นดินไหวแน่ๆนะครับเพราะไม่ได้ยินเสียงระเบิด นะครับระหว่างที่กำลังแบบกำลังสับสนอยู่ในหัวนะครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็มองออกนอกหน้าต่าง นะครับก็มองเห็นไอ้พวกเอ่อ ไอ้ไอ้ไอ้ซากปูนต่างๆที่เครื่องบินชนนะครับมันร่วงลงมานะครับผ่านตรงกระจกใสๆลงมาเนี่ย ก็เลยรู้แล้วว่า เหตุการณ์มันไม่ปกติมันมีอะไรที่มันรุนแรงเกิดขึ้นกับตึกแล้วนะครับก็เปิดประตูออกไปก็เห็นคนในออฟฟิศอื่นๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาเข้าไปออกันตรง บันไดหนีไฟนะฮะตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราก็ไปบันไดหนีไฟก่อน
ขณะนั้นกิตตินันท์ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่นครนิวยอร์ก เช่าพื้นที่สำนักงานรวมกับหลายหน่วยงานของไทยบนชั้น สามสิบเจ็ด ภายในอาคาร World Trade Center หนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารหลังแรกที่ถูกเครื่องบินพุ่งชนบริเวณชั้นที่ แปดสิบ ที่อยู่สูงขึ้นไป หลังเกิดเหตุแม้ผู้คนภายนอกอาคารจะเริ่มรับรู้ถึงเหตุร้าย แต่ผู้คนส่วนใหญ่ในอาคารยังคงสับสน ขาดการติดต่อจากภายนอก และไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
เชื่อไหมครับว่าจนกระทั่งเนี่ยผมลงไปถึงพื้นดินนะครับเดินไปสักพักแล้วเนี่ยผมยังไม่รู้เลยครับว่าเครื่องบินชนตึก เพราะว่าระหว่างที่เราอยู่ในช่องบันไดหนีไฟ ก็คุยกันครับแต่คราวนี้ทุกคนที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ย หลักๆเลยก็เพราะว่าโทรศัพท์มือถือใช้ไม่ได้ สัญญาณไม่มี ทุกคนพยายามกดหมดแล้วครับกดเบอร์ติดต่อกันสัญญาณไม่มีก็เข้าใจว่าเนื่องจากว่าตึก World Trade นี่เป็นตึกที่สูงเป็นเสาส่งสัญญาณอยู่ด้วยข้างบนนะครับคิดว่าได้รับความเสียหายครับ ก็ลงไปได้สักไม่กี่ชั้นนะครับก็มีเรื่องที่น่าตกใจเกิดขึ้นนะครับก็มีคนตะโกนมาจากข้างบนนะชั้นบนๆเนี่ย ก็บอกว่าขอให้คนเจ็บลงก่อนนะครับพวกเราก็พยายามเบี่ยงตัวนะครับหลบ หลบให้ให้คนเจ็บเนี่ยลงบันไดไปก่อน แค่หันไปมองเท่านั้นนะครับปรากฏว่าคนเจ็บนี่นะครับ โดนไฟไหม้ตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับคือมันไหม้จนได้ว่ามันมันลอดออกเป็นแผ่นๆดำๆครับบนผิวหนังเนี่ยนะฮะ แต่ด้วยอารามความตกใจนะครับเขาต้องลงเอง ไม่มีคนอุ้มนะครับเพราะบันไดนี่ผมคิดว่าประมาณ สามสี่ ฟุตเองความกว้างเนี่ยซึ่งคนเบียดกันอยู่มันก็แน่นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามีใครจะอุ้มเขาลงเนี่ยก็คงลงไม่ได้ครับเพราะมันแน่น พอ เห็นคนนั้นเนี่ย ลงมาแล้วเนี่ย ผู้หญิงบางคนที่รออยู่บนบันไดหนีไฟด้วยกันก็ก็เริ่มแบบร้องไห้แล้วรู้ว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบร้ายแรงจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเพราะเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่ ไม่มีใครทราบ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีพนักงานดับเพลิงเนี่ยเขาเดินสวนขึ้นมานะครับตอนนั้นผมว่าสักประมาณชั้นยี่สิบกว่าแล้วล่ะ นะครับก็คิดดูนะครับว่าชุดพนักงานดับเพลิงหนักแค่ไหนนะครับแล้วแบกอุปกรณ์อะไรหนักๆต่างๆมาเนี่ยซึ่งพนักงานดับเพลิงเนี่ยเวลาสวนขึ้นมานะครับณตอนนั้นนี่คือคือผมยังจำหน้าเขาได้หมดเลยนะครับเขาเดินสวนๆขึ้นไปเนี่ย คือแต่ละคนก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้วเพราะว่าเขาเหนื่อยนะครับเพราะว่าการการเดินขึ้นเนี่ยก็ก็เหนื่อยอยู่แล้วขึ้นตึกยี่สิบชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป้าหมายเนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปถึงชั้นประมาณเจ็ดสิบกว่า
กิตินันท์ทราบภายหลังว่านักผจญเพลิงของนครนิวยอร์กที่เดินสวนขึ้นทางบันไดหนีไฟกลุ่มนั้น ไม่มีใครรอดชีวิตออกมาได้
ตายหมดครับ ก็คือตายทั้งหมดในวันนั้นเนี่ยสามร้อยกว่าคนพนักงานดับเพลิง อยู่ข้างบนตึก ครับอันนั้นเป็นชุดแรกๆผมมั่นใจว่าไม่ได้กลับลงมา ตอนนั้นผมลงมาถึงข้างล่างแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ไล่ต้อนนะครับ ก็ไม่ให้หันไปมองข้างหลังนะครับ คือครับต้องการที่จะให้ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ ก็พยายามเดินเรียงหนึ่งกันออกไปเนี่ยแต่พอพอผมลงมาถึงชั้นหนึ่งเนี่ย ผมมองดูรอบอาคารเนี่ย มันเปลี่ยนสภาพหมดแล้ว มันเหมือนกับ หลังสงครามอะคล้ายๆกับคือคือมันโดนระเบิดโดนไฟอะไรอย่างนั้นนะครับ มันมันรู้สึกมันมัน แปลกๆนะครับ มันเป็นวิวที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่าชั้นหนึ่งมันมันสภาพเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นภาพที่ไม่ไม่คุ้นตา นะครับ ก็เดินเดินออกไปเนี่ย ตามพื้นก็เริ่มมองเห็นแล้วมีหยดเลือดอยู่ตามพื้นมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แม้จะโชคดีที่รอดตายจากเหตุวินาศกรรมมาได้ แต่กลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในความทรงจำของกิตตินันท์มาตลอดชีวิต
บางครั้ง ก็นึกย้อนกลับไป ค่อยๆแบบ นึกถึงรายละเอียดนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นณเวลานั้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีรู้สึกสะเทือนใจยังสะเทือนใจอยู่นะครับว่า มัน มัน มันไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ แล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าเรา อยู่ในตึกนั้นณวันที่เกิดเหตุครับ เอ่อ จะถือว่าเป็นวันเกิดผมอีกวันหนึ่งก็ได้ครับ มันเหมือนวันเกิดใหม่ครับ ก็คือหลังจากนั้นมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ รู้สึกเฉยๆไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่าเราเราผ่านจุดแบบว่านาทีแบบว่ามันเฉียดตายมาแล้วนะครับ ในชีวิตก็เลย หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวแล้วครับ
อาคารแฝดสูงระฟ้า World Trade Center ที่พังทลายลงในเหตุการณ์วินาศกรรมวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หรือเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น เมื่อสองทศวรรษก่อน ทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายราว สามพัน คน แต่สิ่งเหล่านี้จะได้รับการจดจำ บันทึก และรำลึกถึงผ่านพิพิธภัณฑ์และอนุสรณ์สถาน สิบเอ็ด กันยายน ในบริเวณที่เรียกว่า Ground Zero ซึ่งเคยเป็นสถานที่ตั้งของอาคาร World Trade จัดแสดงเรื่องราวความสูญเสียและประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลัง ขณะเดียวกันทางการสหรัฐก็ได้ประกาศให้วันที่ สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีเป็นวันรำลึกเหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนแห่งชาติอีกด้วย พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ